Bleach สงครามเลือดพันปี อี พี ที่สองครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม FLINK FLINK นะครับวันนี้เราก็ได้มาดู Bleach อี พี ที่สองแล้วกับชื่อตอนที่ว่าศิลาฤกษ์นะครับทุกคนบอกเลยว่าเป็น อี พี ที่เริ่มจะเข้าสู่ปฐมบทก่อนที่จะเกิดสงครามแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันอะไรกันใน moment ของวันนี้นะครับบอกไว้ก่อนเลยว่า อี พี นี้จะมีการ spoil เนื้อเรื่องนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูก็ปิดไปก่อนนะครับหรือว่าใครที่ดูแล้วหรือใครที่ไม่ได้ซีเรียสอะไรก็เข้ามาพูดคุยแล้วก็มาเมาท์มอยกันโอเคพาพร้อมแล้วไปเปิดฉาก intro มาก็คือเป็นฉากที่จูฮาบัตนั้นนั่งอยู่ที่บัลลังก์ใช่ไหมแล้วก็จะเป็นฉากแบบมืดๆโถงๆมืดๆแล้วก็มีทหารสองตัวใช่ป่ะที่มันเพิ่งกลับมาตัวหนึ่งก็เพิ่งกลับมาจากที่ต่อสู้กับอิจิโกะอีกตัวหนึ่งก็มาเหน็บแนมอะไรเงี้ยแล้วก็ อี พี แล้วมันโดนตัดแขนไปไอ้ที่โดนตัดแขนไปก็ชื่อไอ้ลูเดอร์สก็เป็นฉากที่ล้มลงครับแล้วก็คุยอ้อนวอน <laughs> ข้าต้องลุกขึ้นมาพูดกับท่านอ้าวมันทำให้ลุกก็ไม่ต้องมีขาแล้วสินะอะไรเงี้ยจูฮาบัตก็พูดแบบเหมือนแนวจูฮาบัตก็พูดแบบแนวเหน็บแนมใช่ไหมว่าแบบถ้าลุกขึ้นไม่ไหวก็ไม่จำเป็นต้องมีขาแล้วใช่ไหมอะไรเงี้ยก็ไอ้นั่นก็พยายามที่จะลุกขึ้นมาแล้วก็เหมือนกับพูดว่าพูดต่ำต้อยพูดนี้ อะไรได้อย่างไรพอคุยกันไปอ้อนวอนไปคุยไปคุยมาสักพักหนึ่งสักพักหัวระเบิดเฮ้ยจูบัตมันเอาจริงนะมันเป็นฉากที่เหมือนกับโชว์ความโหดแล้วก็โชว์ความดุร้ายของจูฮาบัตนะครับว่าเพิ่งตัดแขนไปกูก็ไม่ได้แคร์มึงนะสักพักก็ตัดหัวไปต่อเลยก็คือไม่ได้ตัดหัวเขาเรียกว่าระเบิดหัวนะครับก็เหมือนกับจูฮาบัตมีความสามารถคือเป็นแบบให้พลังคนอื่นแล้วก็ดูดพลังคนอื่นได้ใช่ไหมก็หลังจากที่มันระเบิดหัวไปเสร็จมันก็ไปหันไปที่มองที่อีบอนที่เพิ่งสู้กับอิจิโกะมาต่อก็บอกว่าเอ้ยมึงเนี่ยไม่ได้ถึงขั้นต้องมีการทำโทษแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นต้องให้รางวัลเพราะนั้นก็อยู่เฉยๆไปไอ้นั่นก็เหมือนกับจะจะโล่งอกและสักพักก็เหมือนหมดประโยชน์แล้วจูฮาบัตก็เลยตุ้มระเบิดหัวปับอีกทีนึงเรียบร้อยจบครับตายทั้งคู่แล้วก็เป็นตัดฉากไปเป็นฉากที่ก็เป็นฉากที่เข้าสู่เพลงก็ตัดฉากเพลงมาเสร็จก็เป็นฉากที่เข้าสู่เนื้อเรื่องแล้วนั่งกินขนมกันตั้งแต่ อี พี แล้วใช่ไหมอิโนอุเอะเอาโดนัทเอาขนมมากินอิจิโกะไปออกไปต่อสู้กับไอ้ควินซี่ที่เพิ่งมาหน้าต่างแล้วโดนอิจิโกะถีบไปพอต่อสู้เสร็จอิจิโกะกลับมาพอกลับมาก็เลยแบบว่าเออมานั่งคุยกันแล้วก็มีสองยมทูตสองคนใหม่ที่เป็นแบบน้องใหม่ที่เข้ามานั่งกินด้วยอะไรด้วยใช่ไหมสักพักก็มีแบบติ๊ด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 เฮ้ยเปิดดูเป็นลำโพงก็หน่วยวิจัยอันดับสามก็ให้ข่าวว่ามีการมาบุกที่หน่วยที่หนึ่งนู่นนี่นั่นมีตายไปทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบหกคนแล้วก็รวมไปถึงรองหัวหน้าหน่วยก็ซาซาคิเบะก็ตายด้วยทุกคนก็ได้รับทราบข่าวแล้วก็เกิดอาการเศร้ามีฉากซีนเศร้าครับทุกคนผมมองว่านะบางคนก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยซาซาคิเบะหนึ่งคือมันไม่มีบทสองก็คือมันก็ไม่ได้สนิทอะไรกับพวกพระเอกแต่ทำไมทำฉากเศร้าอย่างคือมันต้องเศร้าแล้วครับเพราะว่ามันเกินไงเดี๋ยวหลังจากนี้มันจะสู้ยาวๆผมก็เลยมองว่าเดี๋ยวมันจะไม่ได้มีฉากที่จะมามัวแต่เศร้าหรือมาอะไรเยอะแล้วรวมไปถึงซาซาคิเบะถึงจะเป็นตัวที่ไม่มีบทเท่าไหร่แต่เราก็จะเห็นเขาเป็นแบบแวบไปแวบมาแล้วก็จะอยู่กับเคียงคู่กับปู่ยามะตลอดก็เป็นตัวหนึ่งที่ถึงไม่ค่อยมีบทนะแต่ผมมองว่ามันก็อยู่ในเนื้อเรื่องตลอดไม่ได้หายไปไหนอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ความสามารถเขาคือเขาบังใครได้ด้วยนะครับแล้วแต่ว่าเขาก็เลือกที่ไม่ได้ไปเป็นหัวหน้าหน่วยเขาเลือกเลือกที่จะอยู่กับปู่ยามะก็เป็นความสัมพันธ์แน่นแฟ้นแล้วก็รอยขีดของที่ปู่ยามะโดนตรงนี้ด้วยเนี่ยก็มาจากบังไคของเขาด้วยนะเออเท่ากับว่าเขาก็เป็นคนที่มีฝีมือระดับหนึ่งพอสมควรนะครับ นะครับไม่ได้คือ Bleach มันเป็นการ์ตูนที่เวลาสู้กันทีไม่ได้สู้แค่หนึ่งต่อหนึ่งอ่ะมันเอามาเป็นแบบแนวพรรคพวกตีกับอีกพรรคพวกหนึ่งเอสปาดาก็สิบกว่าคนรองหัวหน้าหน่วยอีกสิบกว่าคนหัวหน้าหน่วยอีกสิบกว่าคนพอมาเป็นสงครามเลือดพันปีก็อีกสแตนลิเทิล A B C D E F โอ้โหโคตรเยอะเลยก็เป็นสิบกว่าคนสิบกว่าคนขึ้นเพราะนั้นคือไม่ต้องแปลกใจที่บางคนจะบอกว่าพระเอกมันเขาเรียกว่าอะไรนะตัวประกอบไม่หรอกตัวละครมันเยอะผมชอบแนวนี้มากเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องเด่นแค่พระเอกเรื่องนี้มันมีมิติของมันครับและแต่ละตัวมันก็สุดยอดเลยมีความมันและมีความสามารถในแต่ละตัวซึ่งเราก็จะได้เห็นความหลากหลายตรงนี้แล้วมันก็จะสนุกตรงนี้ก็หลังจากที่เล่าไปเสร็จทุกคนเศร้าต่างคนต่างเศร้าอิจิโกะก็ไม่สบายใจก็เลยออกไปลาดตระเวนระหว่างที่ออกลาดตระเวนนี่แหละฉากหนึ่งอยู่บนท้องฟ้ามีแผ่นดินท้องฟ้าแยกยุบเนนตกลงมาโอ้โหตกมาแบบตกมาเหมาะเจาะมากสักพักไอ้เปเช่ก็ลงมาอีกเปเช่ก็ลงมาก็เป็นฉากตลกแบบปนตลกคือมันจะเป็นแนว Bleach นะครับแบบสู้ๆสักพักแวะตลกเศร้าๆสักพักแวะตลกเหตุการณ์เฉยๆสักพักแวะตลกมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดสนุกกันไปอะไรกันไปเสร็จปุ๊บก็เล่าไปว่าเอ้ยอูเอกอมโดตอนเนี้ยแย่แล้วนะเสร็จปุ๊บก็ตัดไปทางฉากของงานศพก่อนหัวหน้าหน่วยก็ได้รำลึกถึงซาซาคิเบะนะครับเป็นฉากที่ซาซาคิเบะนั้นได้ก้มคุกเข่าปลึกก็เป็นฉากที่ทุกๆคนหัวหน้าหน่วยต่างๆมายืนล้อมรอบฉากนี้มันจะทำให้เราเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นโรสหรือว่าหัวหน้าหน่วยที่เก้าหรือว่าจะเป็นฮิโรโกะชินจิเองหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้กลับมาสวมเสื้อหัวหน้าหน่วยแล้วนะเท่ากับว่าหน่วยสามหน่วยห้าหน่วยเก้าหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เคยเป็นที่เคยไม่มีแล้วอ่ะที่เคยไม่อยู่ก็แบบไปเป็นไวท์เซิร์หรืออะไรคนเก่าก็ได้กลับมาเป็นหัวหน้าด้วยเท่ากับกลับมาสมทบเป็นหัวหน้าก็ถือว่ามาเติมดีครับน่าจะเริ่มสนุกขึ้นอีกปู่ยามาบอกจุดไฟก็กลับมาตัดฉากที่บ้านของอิจิโกะที่เรียกทุกคนพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วแล้วก็เนลก็ได้เล่าเรื่องไปเรียบร้อยว่าเออโดนพังทลายอะไรไปแค่ไหนแล้วก็รวมไปถึงก็รู้ว่าฮาริเบลซึ่งตอนเนี้ยเป็นเหมือนหลังจากที่ไอเซนไม่อยู่แล้วเนาะฮาริเบลก็เป็นขึ้นเป็นตำแหน่งแทนเนาะเพราะบาลากันก็ตายแล้วใช่ไหมสตาร์ก็ตายนะครับฮาริเบลอันดับสามก็ขึ้นเป็นใหญ่ที่สุดแทนแล้วก็โดนจับตัวไปด้วยควินซี่นะครับจูฮาบัตแล้วก็เหล่าควินซี่เนี่ยจับตัวไปอะไรไปพวกอิจิโกะเนี่ยอยู่ไม่สุขครับแล้วก็คิดที่จะไปช่วยกำลังจะเตรียมตัวไปช่วยกันสักพักอุลาฮาร่ามาตรงจังหวะมากทุกคนมาอยู่ที่หน้าต่าง มาอยู่ที่หน้าต่างแล้วก็เอ้ยเดี๋ยวเรามาจัดทริปไปที่เวกอมาโดกันสุดท้ายก็เลยจะไปกันก็มีอิจิโกะมีซาโดะนะครับอิโนอุเอะนะครับอ่าเนลแล้วก็เปเช่แล้วก็อุลาล่าส่วนอิชิดะไม่ได้ไปนะเพราะเขาให้เหตุผลว่าเขาเป็นควินซี่ควินซี่มีหน้าที่กำจัดฮอลโลอลันคาหรืออะไรพวกนี้เพราะนั้นก็เลยไม่ได้ไปกันอ่ะสุดท้ายก็ไปเท่าที่มีไปพอมาถึงปุ๊บก็มาโผล่ที่ท้องฟ้าเช่นเคยแล้วก็ก็ได้เห็นได้เห็นว่ามีกลุ่มหมู่บ้านที่ถูกทำลายล้างซากปรักหักพังแล้วก็เหลือด้วยไฟสีฟ้าเหมือนเป็นไฟอนุวิญญาณเป็นท่าของควินซี่นั่นแหละเป็นอีกส่วนหนึ่งทางด้านทางด้านซ้ายมือแล้วกันส่วนทางด้านขวามือก็จะมีแบบแถวที่เหมือนกับโดนคุมหัวอยู่แล้วก็แบบเหมือนโดนล่ามโซ่น่าจะเป็นพวกอลันคาที่ถูกจับไว้ครับที่แบบว่าขัดขืนใครที่สู้ไม่ไหวก็ตายไปใครที่แบบเริ่มสู้บ้างอะไรบ้างก็ถูกจับมาอยู่ก็เป็นเรียงแถวกันเรียงแถวกันเต็มเลยแล้วก็รวมไปถึงพวกทหารของควินซี่ก็มา แบบว่ามาล่ามโซ่มาล่ามและพาไปอีกจุดหนึ่งพาไปหาหัวหน้าเขานั่นแหละซึ่งหัวหน้าในการคุมการทำลายล้างครั้งนี้ก็คือคิวเกโอปีนะครับสแตนลิทเทิลเจหลังจากที่ถูกพามาคือสไตล์ของไอตัวสแตนลิทเทิลเจคิวเกโอปีจะเป็นแนวแบบว่าพูดสุภาพสุภาพแต่ก็แฝงไปด้วยความแบบมีเล่ห์เหลี่ยมเล่ห์ในหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ผมจะให้โอกาสทุกคนนะครับคิดดีๆนะครับมันคือโอกาสใครที่อยากจะมาเป็นพรรคพวกเราหรืออะไรก็ให้ก้มหัวแล้วก็เลียรองเท้าผมซะพูดทีเล่นทีจริงนะครับแต่ก็แฝงไปด้วยแบบเออาแล้วก็ฆ่านะเหมือนจะให้โอกาสแต่พอมีคนออกมาบอกว่าเฮ้ยอยากจะได้โอกาสก็ทิ่มหอกไปเลยตายไปเลยอะไรเงี้ยมันเอาแน่เอานอนไม่ได้เหมือนกันคือจริงๆเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ที่จะเอาทุกคนนะครับเขาจะเอาต้องการเฉพาะคนที่เขาถูกใจหรือว่า lucky ของเขาอย่างที่เขาบอกว่าเออต้องดวงดีเท่านั้นอะไรเงี้ยในคนที่ถูกจับก็จะมีอยู่ตัวละครอยู่สองตัวที่บอกว่าเออต้องมาต่อต้านแล้วแหละเพราะว่าสุดท้ายแล้วถึงถูกจับไปก็ถูกฆ่าตายอยู่ดีเห็นสภาพทรงนี้แล้วคงไม่น่าจะรอดลอรี่ไอเวิร์นกับเมโลนี่มาเรียก็มีการขัดขืนเกิดการต่อสู้กันคิวสู้กับคิวเก้นั่นแหละก็สู้ไม่ได้เนาะพอสู้ไม่ได้หลังจากที่สู้ไม่ได้ก็พวกทหารก็มาบอกว่าเฮ้ยจะฆ่าไอ้นี่เลยไหมครับไอ้คิวเก้ก็บอกว่าไม่ท่านจัวบัตบอกว่าก็คือบททดสอบที่เขาสร้างก็คือว่าเหมือนกับถ้าใครร้องขอชีวิตกูทิ่มฆ่าแม่งเลยแต่ถ้าแบบใครขัดขืนหรืออะไรอย่างเงี้ยเออยังมีความกล้ายังมีอะไรเนี่ยเอาไปเป็นทาสรับใช้แล้วเอาไปเป็นทหารดาบหน้าให้หมดหรืออะไรอย่างเงี้ยให้สั่งสอนพอระหว่างที่คิวเก้ก็เดินไปข้างหลังก็ปล่อยให้พวกทหารสั่งสอนเออเออเออก็เป็นเสียงเออเป็นเสียงร้องนู่นนี่นั่นพักพักหนึ่งคิวเก้ก็บอกเฮ้ยลงมือเบาๆหน่อยเว้ยก็มีตุ้มก็มีคนมาช่วยอีกสามคนครับก็คือเทรสเบสเทียเทรสเบสเทียเนี่ยเป็นองครักษ์ที่ขึ้นโดยตรงกับฮาริเบลนะครับซึ่งตอนนี้เวโกมันโดถูกบุกแล้วฮาริเบลถูกจับไปเนี่ยไอ้เทรสเบสเทียเนี่ยไม่ได้อยู่กับเวโกมันโดด้วยเนาะก็ในตัวละครที่มีสามคนนั่นคือมิล่าโรสครับซุนซุนแล้วก็อาปาจิได้มาช่วยเหลือสองคนนี้หลังจากนั้นก็มีการต่อสู้กันเหล่าทหารควินซี่ลูกกระจอกก็คือตายกันเบื่อนู่นนี่นั่นจนกระทั่งเหลือเหลืออยู่ระหว่างคิวเก้กับทั้งสามคนนะครับเทรสเบสเซียก็กำลังจะสู้กันตัดไปฉากที่พวกอิชิโกะก็ได้มาอยู่มาเห็นมาสร้างปลักหักพังแล้วก็มาพูดคุยกันสักพักหนึ่งอิชิโกะเห็นว่าเฮ้ยมันทนไม่ได้แล้วว่ะพอทนไม่ได้ก็เลยเหมือนกับจะไปช่วยอ่าก็กลุ่มเปเช่ก็บอกว่ากลุ่มที่หายไปนั่นน่ะดอนเดอร์แจ็คเกอร์หายไปนะแต่ว่าไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้แต่อิจิโกะก็ไม่ได้สนใจเนาะแค่เห็นว่าเป็นอลันคาด้วยกันหรือถูกจับอยู่เห็นความไม่เป็นธรรมตามสไตล์พระเอกนั่นแหละอิจิโกะยังไงก็เลือกที่จะไปช่วยอุราฮาร่ายังบอกเลยเฮ้ยที่ผ่านมาไม่นานยังเพิ่งเป็นศัตรูกันอยู่เลยสุดท้ายก็มาช่วยกันแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยแชทก็เลยบอกว่าก็เพราะว่าเขาเนี่ยมันคืออิจิโกะไงล่ะเยสโคตรเท่ครับแล้วก็อิโนเอะก็บอกว่าเราก็ต้องทำอะไรกันบ้างแล้วแหละโอเคก็เลยไปกันเถอะซาโดคุงก็เลยไปกันเช่นกันอีคืออิจิโกะล่วงหน้าไปก่อนแล้วนะครับเพราะว่าเห็นว่าแบบอะไรไม่ใช่อิจิโกะไปแล้วตามสไตล์พระเอกสุดท้ายก็อิโนเอะกับแชทก็ตามไปผมไม่รู้ว่าเขาไปทางเดียวกันหรือเปล่านะแต่ว่าก็ล่วงหน้าตามไปเหมือนกันแล้วก็สุดท้ายก็เหลือเปเช่กับส่วนเปเช่กับอุราฮาร่าที่เหลือสองคนเขาบอกอ๋อถ้างั้นเราก็ไปกันเถอะเปเช่มันพูดนะอุราก็บอกว่าครับอะไรเงี้ยแล้วก็ตามไปซึ่งผมไม่รู้ว่าทั้งสามคู่เนี้ยอิจิโกะไปกับเนลซาโดไปกับอิโนเอะแล้วก็ ไปเช่ไปกับอุราฮาร่าเนี่ยคือผมชอบสไตล์นี้นะมีการแยกกันมีการไปกันกระจุกกันไม่รู้ไปทางเดียวกันหรือเปล่าแต่ว่าไปกันคนละเว้นช่วงไปกันเว้นช่วงไปอะไรในระหว่างที่ไปกันก็ตัดฉากมาที่เหล่าการประชุมที่เซเลเทนะครับโซโซไซตี้ก็มีการให้ข่าวมายุริก็ออกมาให้ข่าวเองว่าจากข้อมูลที่เขาได้รับข้อมูลวิจงวิจัยต่างๆนานาเนี่ยทำให้สรุปได้ว่าไอ้พวกกลุ่มที่มาบุกหน่วยที่หนึ่ง หก เจ็ดคนที่แทนตัวเองว่าเวนเลนเดอร์แล้วก็รวมไปถึงข้อมูลที่ฮอลโลตายเป็นจำนวนมากจากการเก็บข้อมูลของไอมายุริเนี่ยสรุปได้ว่าไอ้กลุ่มพวกนี้เนี่ยที่เขากำลังจะเฉลยครับมายุริกำลังจะเฉลยครับพักหนึ่งอิจิโกะก็มาถึงประชันหน้าพอดีกับคิวเกโอปี้ซึ่งเขาก็เพิ่งจัดการกับกลุ่มเทรส เบสเทียสามสาวที่มาช่วยเหลือต่างๆคือทุกคนนอนลงกองกับไฟสีฟ้าไปหมดเลยแล้วอิชิโกะก็ได้ประชันหน้ากับโอปี้ซึ่งตรงกับที่มายุริบอกว่ากลุ่มเนี้ยที่อ้างตัวเองว่าเป็นแวนเดนไลท์เนี่ยคือกลุ่มของควินซี่ครับแล้วทั้งสองคนก็ประชันหน้ากันแล้วก็ จบลงใน อี พี ที่สองครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับกับ อี พี ที่สองที่กำลังเริ่มจะปูไปสู่เส้นทางการต่อสู้และกำลังจะตื่นเต้นแล้วเวกอมมานโดก็โดนถล่มทลายไปแล้วแล้วก็รวมไปถึงผู้ที่เป็นราชาแห่งองค์เอลกอมมานโดอย่างฮาริเบลก็ถูกจับไปด้วยนะควีนซี่กำลังเตรียมพร้อมที่จะบุกแล้วด้วยนะครับก็ อี พี สามครับกับชื่อตอนว่าเคลื่อนทัพกางเขนดาราเยสชื่อตอนโคตรเท่ครับทุกคนก็ถือว่าเป็นอีกตอนหนึ่งที่น่าจะตื่นเต้นแล้วก็พร้อมที่จะบุกกันลุยกันมานานแล้วน่าสมควรพอสมควรเลยนะครับน่าจะเริ่มเคลื่อนทัพกันอะไรกันก็ อี พี หน้าเนี่ย อี พี นี้ก็เริ่มเกิดมาสอง อี พี คือก็ถือว่าเนื้อเรื่องไปเร็วจากมังงะเนาะแล้วก็ที่ผมเล่านะครับก็ผมทำแนวนี้เป็นค่อนข้างที่จะใหม่สำหรับช่องผมเหมือนกันเพราะว่าช่องผมส่วนใหญ่จะเป็นแนว vlog แล้วก็ไลฟ์สไตล์นะแล้วก็แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยอยากมานั่งคุยอยากมาอะไรเพราะว่าผมชอบเรื่องนี้จริงๆนะครับแล้วก็ผมเป็นแฟนของ Bleach คือเป็นเป็น top tier แล้วก็เป็นอันดับหนึ่งในใจผมด้วยมากกว่านารูโตะมากกว่าวันพีซอีกคือโดยส่วนตัวชอบเรื่องนี้มากๆก็เลยอดใจไม่ไหวที่จะดูแล้วเนี่ยจะต้องทำกันอะไรกันก็อาจจะใหม่สำหรับผมในเรื่องของการมาพูดคุยมา spoil หรือมามาเล่ากันอะไรกันหลักๆก็จะเป็นไลฟ์สไตล์ยังไงก็เข้ามาชมการเที่ยวไลฟ์สไตล์ผม vlog ของผมและรวมไปถึงการมาพูดคุยแบบนี้ได้ขาดตกบกพร่องหรือว่าขาดช่วงไหนมีไทม์ไลน์ตรงไหนอะไรยังไงก็เข้ามาเล่าให้ผมฟังด้วยแล้วกันนะครับเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาบอกเข้ามาแจ้งเตือนให้ผมยินดีรับฟังนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากครับสำหรับวันนี้ก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยยังไงว่าเราเข้ามาพูดคุยในเรื่องของ Bleach แล้วก็ตอนต่อไปหรือว่า อี พี ต่อไปหรือแม้เรื่องอะไรที่น่าสนใจยังไงก็เอามาคุยอัปเดตกันไปสำหรับวันนี้ FLINK FLINK ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่นะทุกคนเจอกันพิซู สวัสดีครับปุ๊